อ้าวครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Adamas Club นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องที่คนแชร์กันเยอะมากช่วงนี้ก็คือเรื่อง Ultraman omega นะครับ ก็เป็นอุลตร้าแมนคนใหม่ประจำปี 2025 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จากดีไซน์ที่ผมดูนะก็คือทำให้ผมสนใจได้ระดับหนึ่ง แน่นอนว่ามันคล้ายๆอุลตร้าแมนเซเว่นนะ คือเน้นเรื่อง Eye Slugger และก็คล้ายๆอุลตร้าแมนซีเอิร์ธอุลตร้าแมนเซิร์ชแล้วก็อุลตร้าแมนอะไรสักอย่างที่มันรวมร่างกันอะ น่าจะเป็นอุลตร้าแมนแซด สำหรับร่างจำแลงของ Ultraman omega เนี่ย ชื่อโอคิดะโซราโตะโดยรวมคือผมชอบเลยดูเท่ดูดีดูแบบเซอร์เซอร์เดียดูเหมือนแบบผ่านมรสุมชีวิตมาระดับหนึ่งนะครับโอเมก้าเมเทโอจี้ห้อยคอที่เสียบลงในโอเมก้าสลักเกอร์จะทำให้โซราโตะเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็น Ultraman omega ได้นะครับ และโอเมก้าสลักเกอร์เนี่ยจะมี 2 โหมดโอเมก้า Change Mode และสลักเกอร์โหมด ร่างพื้นฐานของ Ultraman omega นะครับจะมีส่วนสูงอยู่ที่ 50 เมตร หนัก 50,000 ตัน ท่าไม้ตายลำแสงเลติคูเร บอกตามตรงคือเท่นะครับ แล้วมันจะมีฉากหนึ่งอ่ะที่มันยืนอยู่หลังเขื่อนอ่ะแล้วปล่อยลำแสงอ่ะอันเนี้ยทำให้นึกถึงอุลตร้าแมนเซเว่นเลยนะครับอุลตร้าเซเว่นไม่ใช่อุลตร้าแมนเซเว่นอุลตร้าเซเว่น ดูเหมือนว่าซีรีส์ Ultraman omega เนี่ยเหมือนจะทำมาเคารพฉลองกี่สิบปีของเซเว่นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า Ultraman omega เนี่ยยังมีร่างเสริมอีก 3 ร่างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธเสริมดีกว่า ก็คือ Ultraman omega เลกิเนสอาร์เมอร์ Ultraman omega ไทการอนอาร์เมอร์และ Ultraman omega เวจิเนียสอาร์เมอร์ก็ผมยังหาคนภาพไม่เจอนะ มันมีแค่ข้อมูลอย่างนี้เฉยๆนะครับ และ Ultraman omega ยังมีท่าประจำตัวคือท่าโอเมก้าสโคปจะเป็นการยื่นมือออกไปข้างหน้าแล้วก็ทำท่าเหมือนเล็งเป้านะครับ ก็ดูเท่ใช้ได้ โอเคนะครับ ข้อมูลที่เราพอรู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรามาดูดีไซน์กันเลยดีกว่า ดีไซน์โดยรวมผมชอบนะครับ ส่วนตัวชอบตรงหน้าอก ไม่รู้ทุกคนชอบตรงไหนแต่ผมชอบตรงหน้าอกมัน คือทัลเลอร์ทัมเมอร์มันอะมันวางปุ๊บใช่ไหมแล้วตรงข้างๆอะตรงอกอะมันจะเหมือนแบบมีรอยทัลเลอร์ทัมเมอร์สีฟ้าๆเนี่ยซึมไปตรงอกนะครับผมว่าตรงนี้มันดูเท่ดี ส่วนตอนถอด Eye Slugger เนี่ยมันก็จะมีขีดฟ้าๆอยู่บนหัวด้วยนะ อันนี้ผมว่ามันเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ส่วนตัวผมอยากให้แม่งแบบเปลี่ยน change เปลี่ยนร่างมากกว่า ดีกว่ามาใส่อาวุธอะไม่ชอบเลยอุลตร้าแมนที่แม่งใส่อาวุธแล้วแม่งดูแบบรกเกินนะครับ และมันจะมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะครับที่มันจะมีทัลเลอร์ทัมเมอร์อยู่ด้วยอ่ะอันเนี้ยมันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่แปลงเป็นอาวุธให้กับ Ultraman omega ก็ได้นะครับ อันนี้คือเดาล้วนๆ <laughs> อันนี้อย่าไปเชื่อผมนะแต่ผมเดาล้วนๆมันอาจจะใช่ไงเพราะสัตว์ประหลาดที่ไหนอะมันมี Terror Tamer บ้างอะมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับบอกเลยว่าถ้า Ultraman omega สนุกเนี่ยผมจะตามดูอุลตร้าแมนเรื่องอื่นเรื่องเก่าๆเลยหลายคนก็ตกใจนะเฮ้ยอุลตร้าแมนอะไรแม่งหน้าแดงทั้งหน้าเลยวะแต่ผมก็โอเคนะผมชอบนะคือผมชอบอุลตร้าแมนเซิร์ชอยู่แล้วไงแล้วพอมันมีโอเมก้าหน้าแดงมาอีกอะมันก็ดูแบบแม่งเท่ดีนะครับเหมือนใส่หน้ากากนักมวยปล้ำก็เฟี้ยวนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ Ultraman omega คนใหม่ล่าสุดก็เม้นพูดคุยกันได้นะครับเม้นบอกกันได้ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรติดตามต่อไปครับขอบคุณครับ